สวัสดีครับ พบกับผมบริษัท DEVTECH Engineering นะครับ วันนี้เราก็สปอนเซอร์เข้าแล้วครับ ซื้อเองใช้เองครับ ไม่ได้มีอะไรใครเข้า
อ๋อ ยังไม่เข้านะฮะ
วันนี้ผมจะแนะนำตัวผลิตภัณฑ์นะครับ TOA Cement Waterproof นะครับ ใช้สำหรับ กันน้ำรั่วซึม ห้องน้ำระเบียงสระว่ายน้ำนะครับ ตัวนี้ครับ เห็นช่างผมกำลัง ทาอยู่ไหมครับ
อันนี้เป็นด่านฟ้า
ดาดฟ้าครับ เป็นหลังคาคอนกรีต
ครับ
เราเลยต้องทากันซึม3 รอบนะครับ ร้อยแห้งก็ทาอันนี้รอบที่2แล้ว
แล้วมันช่วยยังไงบ้างครับกันซึม
ก็คือกันน้ำซึม คือปกติหลังคาคอนกรีตเนี่ย ผมก็ใช้ คอนกรีต ผสมกันซึมจาก โรงผลิตคอนกรีตอยู่แล้ว แต่นี้เรามาช่วย save อีกรอบหนึ่ง เพื่อจะได้อยู่คงทนเป็นนาน 10 ปี 20 ปี 30 ปีเลยครับ
อ๋อก็คือน้ำไม่ซึมลงไปชั้นล่าง
ใช่ครับแล้ว
แล้ว
เราก็มีน้ำ
ส่วนไหนต้องทากันซึมบ้างครับ
ระบายไปข้างนอกด้วย เพื่อไม่ให้มันขัง
อ๋อไม่ให้ขัง
ส่วนไหนทากันซึมบ้าง ก็ส่วนที่โดนฝน โดนน้ำ อย่างเช่น โดนฝนก็คือหลังคาคอนกรีต พื้นระเบียง ส่วนที่โดนน้ำบ่อยๆคือห้องน้ำเองครับ
อ๋อที่เราเคยทำคลิปไว้แล้ว
ใช่ ทีนี้ หลักการที่ทาให้ถูกต้องอ่ะ มันต้องทาขึ้นมา มาดูฝั่งนี้ครับ มันต้องทาขึ้นมาตรงนี้ด้วยครับ ทาขึ้นมาด้วยครับ
อ๋อขอบขอบใช่ไหม
ทาขึ้นขอบด้วย ประมาณ 20-30 เซนนี่ครับ ถึงมันจะดูดี
แล้ว
โอเคครับ มีอะไรจะถามไหมครับ ช่างกล้อง วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ